สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ทางร้านเคยเอาเชื้อเห็ดมาลงนะครับ ทั้งเห็ดโคนเห็ดห้า แล้วก็เห็ดระโงกนะครับ เห็ดรวมเอามาลงเลยนะครับ ขับรถผ่านไกลๆเห็นขาวๆนะครับ ก็เลยจะเข้ามาดูหน่อยว่ามีเห็ดอะไรออกมาบ้างนะครับ มันยุบหมดแล้วนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นเห็ดโคนเล็กนะครับ บริเวณลงเชื้อนะครับ อันนี้เห็ดระโงกนะครับ เห็ดระโงกแก่หมดแล้วครับ ระโงก นี่ก็ระโงก ระโงกออกประมาณ3ดอก อันนี้ปีแรกนะครับ ที่ลงไว้ตรงนี้นะครับ โอ้ นี่ไง ไม่3ดอกแล้วครับ นี่ครับ ระโงกครับ ระโงกออกแล้วนะครับ นะครับ ทางร้านสามารถออกจริงๆนะครับ ลงยังไม่ถึงปีเลยนะครับ ประมาณ6เดือนนะครับ ต้องแล้วแต่ภูมิประเทศและพื้นที่ด้วยนะครับ ระโงกเหลืองนะครับ แล้วก็ฝากติดตามร้านด้วยนะครับ